อ่า ธาตุลมนะครับผม ความรักของชาวธาตุลม ชาว ราศีกุมภ์ ราศีเมถุน ราศีตุลนะครับผม ก็ถือว่า เอ่อ ยังเป็นสถานการณ์ที่ สดชื่น กระปรี้กระเปร่า กระชุ่มกระชวย เพราะว่ายังแอบรักซึ่งกันและกันอยู่ ยังเป็นช่วงของการดูอกดูใจ เป็นช่วงของการ แลกเบอร์แจกเบอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ <laughs> ก็น่ารักอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นเราก็มาดูกันว่ามันจะสถานการณ์โดยรวมมันจะเปิดมายังไงบ้างนะครับผม อืม คู่นี้นะครับผมชาวราศีนี้ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนว่าจะอยู่ในสถานะไหนซึ่งกันและกัน ยังบางท่านอาจจะเป็นแค่เริ่มต้นพบเจอเริ่มต้นพูดคุยหรือ จีบจีบอายอายอะไรกันอยู่สักอย่างหนึ่งนี่แหละ ยังไม่ชัดเจนนะครับผมใช้คำพูดว่า <coughs> ใช้ ใช้คำพูดว่ายังไม่ชัดเจนเป็นแค่การ intro นะครับผม ยังเป็น ยังเป็นแค่ช่วงการ intro อยู่นะครับผมเริ่มต้นเหตุการณ์เริ่มต้นสถานการณ์อยู่นะฮะยังเป็นเหตุการณ์ช่วงนี้อยู่นะครับผม เห็นไหมฮะแต่ก็ยังว่าแหละเริ่มเริ่มเริ่มเห็นแสงซึ่งกันและกันและเริ่มเห็นอกเออไม่ใช่ฮะเริ่มเริ่มมามองเริ่มมองเริ่มสนใจเริ่ม เริ่มเอะใจเริ่มมีความรู้สึกที่ดีๆ ประมาณว่า เอาละ เราคือหนึ่งในในคนที่ ที่น่าจะใช่ละเรามีเปอร์เซ็นต์ละอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะช่วงช่วงช่วงเป็นแบบนี้นะครับผม สถานการณ์เป็นสถานการณ์เป็นแบบนี้นะสนใจซึ่งกันและกันอยู่แต่ยังไม่ไม่ถึงขั้นแบบปฏิสัมพันธ์คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ก็ไม่แน่หรอก วัยทั้งคู่ แต่ก็ไม่แน่หรอกวัยทั้งคู่สมัยนี้แล้วเนาะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก สมัยนี้ <laughs> สมัยนี้แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม เอ่อเอาตามตรงเนาะ ไพ่บอกว่า ในเมื่อมันมีเริ่มคุยกันเริ่มเริ่มมีแสงซึ่งกันและกันไม่นานหรอกหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่ด้วยกันละ นี่คือความหมายของไพ่นะ มันเร็วมากนะแต่ก็ เอาไม่เป็นไร ไพ่ พูดมาแบบนี้แล้วก็ฟังไพ่ไว้ก่อนแต่ที่นี้ทั้งนั้นเราเองนะครับผมเป็นคนที่ตัดสินใจว่า จริงเท็จแค่ไหน มั่นใจซึ่งกันและกันแค่ไหนนะครับผม แต่โดยรวมแล้วดูจากไพ่ก็คือ อืม มันเร็วมากเลยนะ เก็บเสื้อผ้าไปแล้วนะ เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> อันนี้แหละจ้ะ เก็บเสื้อผ้ากันไปแล้วจ้ะ ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วจ้า <laughs> ก็น่ารักดี <laughs> อันนี้ก่อนนะครับผม เอ่อ ด้วยความที่ยุคสมัยของเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับผม เอ่อ มันไม่ได้ทำอะไรให้ใครเขาเดือดร้อนหรอกนะครับผม ยกเว้นว่าคนที่เดือดร้อนก็คือ คนที่ คิดต่างจากเรา และอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับผม ก็เรื่องของเขาไป เราก็ เราก็ดูแลซึ่งกันและกันแค่สองคนพอ ในเนื้อไพ่บอกว่า บางคู่ถึงกับต้อง เอ่อ เก็บข้าวเก็บของไปอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ นะครับผม ด้วยความที่ มันคลิกกันนั่นแหละนะครับผม พอไปอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงมั่ง ไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจใครเลยจ้า มันเป็นเรื่องของคนสองคน เพราะว่าเรื่องแบบนี้ ถึงเวลาใช่มันก็ใช่ ถึงเวลาไม่ใช่มันก็จะดีดออกเอง ขณะเดียวกันเนี่ย มันคือเรื่องของคนสองคนจริงๆ มันไวมากนะครับผม ส่วน อันอื่นไม่ต้องไปสนใจเห็นไหม คนเขาข้างนอกเขาอิจฉาหรืออะไรก็หมั่นไส้หรือเอาไปพูดช่างเขามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรา มันเป็นคนภายนอก เรามีแค่นี้กันสองคน แค่นี้นะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจของคุณรอบเนี้ยมันเกิดจากความพึงพอใจนะ มันไม่ได้เกิดจากการบังคับ ฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีอะไรที่มัน ไม่มีไม่มีอะไรผิดอะ มีแต่ความพึงพอใจซึ่งกันและกันนี่ นี่เอง แค่นี้เอง แค่มนุษย์ข้างบ้าน แค่ป้าข้างบ้าน แค่นั้นเอง แค่ป้าข้างบ้าน แค่ลุงข้างบ้าน แค่เพื่อนบ้านแค่นั้นที่เขามีปัญหา แค่คนข้างบ้านที่มีปัญหา คนอื่นไม่มีปัญหานะครับผม แล้วแล้วก็เป็นเรื่องปกติด้วยที่มันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าเขาว่าง เห็นไหมครับ มันคือเรื่องของเรา มันเป็น มันมันเป็นเรื่องของเรา มันเราไม่ต้องไปสนใจใครนะ ไพ่บอกว่า มันเป็นเรื่องของเรา บุคคลอื่นไม่มี ไม่มีผล อะไรกับเรา มีผลอย่างเดียวก็คือ อยากรู้เรื่องของเรานะครับผม แต่เรื่องของตัวเองเขาไม่รู้ แต่อยากรู้เรื่องของเรา ฉะนั้นเนื้อไพ่นะครับผม บอกมาว่า อ่ะ ต่อจากนี้ไปนะครับผม ก็เป็นเรื่องของคนสองคน ไม่มีอะไรผิดศีลผิดธรรม ไม่มีอะไรแบบว่าเป็นมือที่สามหรืออะไรใครๆ เพราะว่าเราเริ่มจากการ เอ่อ เจอกันแล้วพูดคุยกัน แล้วก็คลิกกัน แล้วก็ อยู่ร่วมกัน แค่นั้นเองนะครับ